ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนราวดีมีเรื่องเล่า เราจะมาพูดถึงเรื่องฝันเห็นสวรรค์นะคะ สวรรค์ในที่นี้ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ในที่นี้ก็คือดินแดนอันสวยงามนะคะ ที่เราพูดถึงแล้วก็รู้จักกันดี เหมือนกับวิมานของเทวดา วิมานของผู้มีบุญทั้งหลายหลังจากอยู่จากโลกมนุษย์แล้วไปสู่โลกความตายนั่นก็คือสวรรค์นั่นเองนะคะ ใครก็ตามนะคะที่ฝันเห็นสวรรค์นั้นเขาบอกว่าเป็นความฝันที่ดีมากๆ จะเป็นนิมิตอันดี เป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากมายเลยสำหรับคนที่ฝันแบบนี้ ความหมายโดยรวมเดี๋ยวเรามาพูดถึงอันดับแรกกันเลยนะคะ เรื่องการงานใครที่ฝันเห็นสวรรค์ช่วงนี้ การงานของคุณจะเป็นไปได้สวย การลงทุนอะไรก็ช่างก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งที่คุณพบเจอช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน เจ้านายหรือว่าบริวารทั้งหลายของคุณนั้น จะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าสวรรค์แล้ว นั่นก็คือสวรรค์ความสุขความเจริญนั่นเองแล้วก็เรื่องความรักนะคะ คนโสดช่วงนี้ก็จะเจอคู่แท้ คนโสดช่วงนี้ก็จะเจอแต่คนดีๆมาให้เราเลือกทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วงนี้คุณก็สามารถเล่นตัวได้ สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้ชีวิตครอบครัวก็จะมีความสุขมากๆ ใครที่ยังแต่งงานแล้วยังไม่มีลูก เกณฑ์ที่แบบจะได้ลูกหรือว่าได้บริวารได้บุตรที่ดี อภิชาตบุตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ก็เหมือนกับสวรรค์ส่งมาให้นะคะ ช่วงนี้ใครที่ยังไม่มีบุตร ใครที่แบบฝันช่วงนี้แล้วก็พยายามเร่งปั๊มทายาทกันได้เลยนะคะ รับรองจะมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องการเงิน แน่นอนเลยการเงินเกี่ยวกับความฝันนี้ ก็จะดีอีกนั่นนะคะ ลงทุนอะไรก็จะมีแต่กำไร ทำธุรกิจอะไรช่วงนี้ก็จะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนเรื่อง โชคลาภ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ใครที่ฝันเห็นสวรรค์ แล้วก็ชอบเสี่ยงโชคช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่แบบเสี่ยงดวง ไม่ว่าจะเลขอะไรก็คือแบบคุณสามารถเสี่ยงได้ทั้งหมด แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะคะ เพราะว่าความฝันบางทีก็คือความฝันอย่างความเชื่อนะคะ บางคนก็บอกว่าโอ๊ยกินมากฝันมากนอนมากก็ฝันมาก แต่คนโบราณของเราก็ยังเชื่อนะคะว่าการที่เราฝันเห็นสวรรค์นั้นก็คือเรื่องดีๆนั่นเอง แต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ยังแนะนำอยู่นะคะว่าอย่าเพิ่งทุ่มเทกันมากมายนะคะ ทุกอย่างก็มีความเสี่ยงทั้งนั้น เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันเลย ตัวเลขนำโชคก็คือ เลข 9 เลข 6 เลข 8 นะคะ 96 86 สวรรค์นั้นก็คือเป็นเลข 9 นะคะ คุณจะจับคู่อะไรก็ได้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ใครฝันเรื่องนี้ ถ้าเกิดจะเสริมดวงตัวเองก็คือทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระนะคะ รักษาศีลห้าและคุณก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับนราวดีมีเรื่องเล่านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ความฝันอื่นก็ยังมีนะในช่องเรา สวัสดีค่ะ